ต้นปอเทืองงามๆจ้าพี่น้องนี่ค่ะ มื้อนี้มาเฝ้าน้ำนะคะ มาปล่อยน้ำใส่นาจ้า ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ งามๆค่ะ ปอเทือง บรรยากาศ เดี๋ยวพาย่างชมนะคะ พี่น้อง ปอเทืองปลูกไว้บำรุงดินเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ดอกเขาสิงามค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สิปลูกไว้ประมาณไร่หนึ่งจ้ะ นะคะ บ่ทันบานหลายดอกค่ะ บานน้อยๆจ้ะ ยังไม่บานมากนะคะ ฝั่งนี้สิเป็นนาจ้ะ ฝั่งจ้ะ ฝั่งนี้สิเป็นนานะคะพี่น้อง นั่นเป็นนาผลไม้ยายสมัยจ้ะ แต่ฝั่งนี้สิปลูกข้าวค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้สิปลูกปอเทืองนะคะ เพราะว่าดินเพิ่นแห้งค่ะ เลยใช้วิธีในการปลูกปอเทืองบำรุงหน้าดินค่ะ ปลูกไว้สองไร่ตรงนั้นนะคะ พี่น้อง ทางนั้นก็เป็นข้าวค่ะ ด้านนั้นก็เป็นนาข้าวนะคะ หมู่บ้าน อากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้ ทรงกลุ่มๆ คือฝนสิตก แต่บ่ตกค่ะพี่น้อง ยังบานบ่เต็มที่ค่ะ อีกจักหน่อยก็สิบานเต็มที่ก็สิเหลืองอร่ามค่ะ ตอนนี้ก็ลมอ่อนๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ด้านนี้สิเป็นข้าว ข้าวก็มีแต่ดอกหญ้าดอกค่ะ บ่ค่อยงามค่ะ ข้าวสิบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ ดอกหญ้าขึ้นหลายโพดจ้ะพี่น้อง ได้น้ำแน่อยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นปล่อยน้ำมาให้แหมค่ะ จ้ะ ทางชลประทานเพิ่นปล่อยน้ำมาให้ค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นน้ำทางนั้นค่ะ น้ำกำลังไหล มันเป็นคลองน้อยๆ ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะ เสียงนก เสียงนก เสียงกา นกกระจาบหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ค่อยเห็นจ้ะ บ่ค่อยเห็นนกกระจาบปานใดจ้ะ น้ำเพิ่นเริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง เป็นข้าวนาหว่านค่ะ ก็จะบ่ค่อยงามปานใดนะคะ ข้าวนาหว่านนะคะ จะบ่ค่อยงามปานใด น้ำแห้ง พอดีทางชลประทานเพิ่นก็มาเปิดน้ำให้ค่ะ ต้นนี้ก็ใส่ไปอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ต้นนี้แห้ง เพิ่นก็ปล่อยมาให้ค่ะ เป็นข้าวนาปังเด้อค่ะพี่น้อง จะเป็นข้าวนาปังค่ะ น้ำเริ่มไหลค่ะ น้ำเริ่มมาแล้วค่ะ คลองน้ำจ้ะ เมื่อวานเพิ่นบ่ได้ปล่อยมาค่ะน้ำ มื้อนี้เพิ่นจั่งปล่อยนะคะ มาเบิ่งคลองหน่อยจ้ะ ค่ะ น้ำไหลมาแน่อยู่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คลองน้อยๆ นะคะ บรรยากาศ เขาเอิ้นคลองหลอดจ้ะ คลองหลอดเพิ่นสิปล่อยน้ำมาให้การเกษตรนะคะ ไหลแฮงอยู่ค่ะ แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นปล่อยมาหลายจ้ะ ปล่อยมาหลายแน่ค่ะพี่น้อง ปะค่ะ สิพาไป อีกล็อกหนึ่งเป็นนาผลไม้ค่ะ <laughs> นาผลไม้ สิพาไปนาผลไม้ค่ะ มื้อนี้ว่าสิมาเก็บพริกแหมค่ะพี่น้อง มาเก็บพริกให้เพิ่น ก็สิไปโดยการขี่มอเตอร์ไซค์จ้า ไปค่ะ ไปเที่ยวกับยายสมัยเนาะค่ะเนาะ เที่ยวทุ่งมื้อนี้ มาค่ะพี่น้อง กะสิพาขี่มอเตอร์ไซค์ว่าซั่น บรรยากาศ ค่อยไปค่อยมาค่ะ โอ้ ปล่อยน้ำคลองไหลอยู่จ้าพี่น้อง ที่ธงเขียวนี่ก็ปักให้ฮู้ค่ะ ว่าเป็นนา เป็นเขตนา ถึงแล้วค่ะ นาผลไม้ยายสมัยจ้า พี่น้องนี่ค่ะ ปิดเครื่องก่อนนะคะ จ้ะ ฝั่งนี้ก็เป็นนาข้าวค่ะ ปีหนึ่งเฮ็ดสองเทื่อค่ะ นาปังกับนาปีจ้ะ พี่น้องนี่ค่ะ ลมแฮงอีหลีค่ะ มื้อนี้บรรยากาศเยี่ยมอีหลี ได้บักหมี่มาฝากคนอยู่นาจ้า พี่น้องนี่ค่ะ ลมแฮง ลมแฮง บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาค่ะ นกหลายหลายเด้อพี่น้อง ธรรมชาติกำลังบินว่อนเลย ผักกามกำลังงามค่ะนี่ โอ้ ได้เก็บผักกามแล้วมื้อแลง มื้อแลงสิมาเก็บผักกามไปดองจ้ะนี่พี่น้องนี่ค่ะ งามคักค่ะ ดองกินแซ่บๆ ด้วยกัน ธรรมชาติล้วนๆ จ้ะพี่น้อง ถ้าบ่ได้ห่อกะจังสิว่าค่ะ ถ้าห่อบ่ทันกะแมงลง ถ้าห่อบ่ทันเขาก็แมงลงทันทีจ้ะ แล้วก็ย่างขาว บักม่วงยายสมัยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ต้นน้อยๆ แน่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ งามๆ ให้เบิ่งนะคะเนาะ ดกบ่จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ บักม่วงดกๆ ค่ะ ดกก็ได้เอาไม้มาค้ำไว้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องนี่ค่ะ หน่อยก็ตะเปาะตะแปะจ้ะ ลมแฮงแน่เด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ยังถืกใจบักม่วงอยู่ค่ะ กลับมาถ่ายให้เบิ่งอีกจ้ะ นี่ค่ะ ตะเปาะแตะแปะเนาะค่ะเนาะ หน่วยงามๆ จ้า ลมกำลังเย็นค่ะพี่น้อง ลมเย็นสบายจ้ะ ค่ะ พริกกำลังออกหลายอยู่ค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ อีก 2-3 มื้อก็เก็บได้แล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นต้นนี้นะคะ ธรรมชาติล้วนๆ บักเขียบค่ะ กำลังออกดอก นี่ค่ะพี่น้อง กำลังเป็นดอกงามๆ จ้ะ บักเขียบ บักเขียบหนังพันปากซองเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวเอาบักหมี่ไปให้สามีก่อนค่ะ ดกๆ จ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งละมุดนะคะ ละมุดงามๆ ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หน่วยกำลังใหญ่ กำลังงาม กำลังใหญ่ เป็นพุ่มเป็นพวงค่ะ โชว์หมู่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ โอ้โห งามๆ พี่น้องเอ้ย ละมุด มาขูดเบิ่งแล้วมันบ่ทันแก่ค่ะ ถ้าเขาว่าแก่ขูดเบิ่งเนาะ จะได้ฮู้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดกแฮงอยู่เด้อค่ะ ละมุด ใบไต่ใบหยังก็มีอยู่ค่ะนี่ หน่วยใหญ่ๆ เลยค่ะ ตอนมาฝากกันนะคะ เข้าเถียงก่อนค่ะ เมื่อคืนลมแฮงค่ะ ฝุ่นหลายจ้ะ ลมแฮงแฮง ฝุ่นหลายๆ จ้ะ ชมนะคะ นี่จ้า สับปะรดสีค่ะ อยู่ไหนล่ะ อันนี้เอาขนุนมาให้กินนะ โอเค นี่นะ มากินขนุนเด้อนี่ กินข้าวไปละนะ กินข้าวยัง โอ้ ขนุนลูกแรก เสียบ ซื้อห่อหมกมาให้อยู่เฮือนผัดหลง แต่ว่าเพิ่นก็สิกินข้าวแล้วล่ะแหละ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายจักหน่อย ปานาลีให้มาเก็บพริกให้แหม ขนุนลูกแรกของสวนจ้าพี่น้องนี่ค่ะ พันธุ์หยังนะ พันธุ์หยัง มันสิพันธุ์ทองประเสริฐบ่หึ ตอนมาปลูกอะมันพันธุ์ทองประเสริฐบ่จัก แต่บ่แน่ใจเด้อค่ะพี่น้อง หน่วยแรกค่ะ หน่วยแรกค่ะ